ทหารพรานปัตตานี ยิงปืนในฐานระบายความเครียด กระสุนโดนรถบัสรับส่งนักเรียน เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ได้รับแจ้งจากกำนันตำบลตันหยงดาลอว่า มีเหตุอสทพสังกัดร้อยทพ4216 ได้ใช้อาวุธปืนยิงภายในฐานทพ4216 หมู่ 5 ตำบลตันหยงดาลอ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี กระสุนปืนไปโดนรถบัสจำนวน 3 จุด แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด จึงรายงานผู้บังคับบัญชา พร้อมนำกำลังเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบรถบัสของโรงเรียน ใช้รับส่งนักเรียนโรงเรียนสายบุรีอิสลามวิทยา อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี ส่วนประเด็นและสาเหตุ เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบสวนและสืบสวน เจ้าหน้าที่ทหารรายหนึ่งที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่กล่าวว่า เจ้าหน้าที่สามารถตั้งด่านสกัดผู้ก่อเหตุได้แล้ว หลังก่อเหตุยิงรถบัสจากด้านในฐานทพ4216 โดยผู้ก่อเหตุพยายามหลบหนี โดยใช้รถกระบะสีบรอนทอง กค306 พัทลุง ออกจากฐาน 4216 มุ่งหน้าไปถนนสาย 43 จนกระทั่งเจ้าหน้าที่สามารถสกัดจับได้ในเวลาต่อมา บริเวณด่านเกาะหม้อแกง หมู่ 6 ตำบลท่ากำกำชำ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ทราบชื่อ อสทพกลาน อายุ 36 ปี ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการเครียด อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องยังสอบสวนและสืบสวนข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อชี้แจงต่อผู้บังคับบัญชาและสังคม ขณะที่พันเอกเกียรติศักดิ์นีวงศ์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า จะแถลงข่าวกรณีอาสาสมัครทหารพรานของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 42 กองร้อยทหารพรานที่ 4216 ใช้อาวุธยิงภายในฐานปฏิบัติการ และทำให้กระสุนไปโดนรถบัสจำนวน 3 จุด แต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ ที่ห้องแถลงข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ค่ายสิรินธร ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง